สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องครัววันว่างนะคะ ช่องที่เปลี่ยนวันว่างของเพื่อนๆ เป็นเมนูแสนอร่อยสร้างรายได้ค่ะ วันนี้นะคะ จะเป็นช่วงปลายๆของมะยงชิดแล้ว วันนี้ขำเลยมาชวนเพื่อนๆทำแยมมะยงชิดค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ เก็บเอาไว้กินได้นานๆส่วนผสมก็มีไม่เยอะมากนะคะ มีแค่เท่าที่เห็นนี้เลยค่ะ มะยงชิด น้ำตาล แล้วก็เกลือป่นนะคะ มีแค่สามอย่างจริงๆนะ เออ ง่ายมากๆ แล้วเราก็ยังได้มะยงชิดเก็บไว้ทานได้นานๆด้วยนะคะ แม้ว่ามันจะเลยช่วงฤดูของมะยงชิดไปแล้วนะ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำนะคะ อยากชวนเพื่อนๆ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องครัววันว่างของเรานะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามช่องเราได้ในเพจ Facebook นะคะ ครัววันว่าง แล้วก็ ไอ จี ของเรานะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ ครัววันว่างนะคะ โอเคค่ะ เราเตรียมส่วนผสมพร้อมแล้ว เดี๋ยวขำจะแสดงวิธีหั่นเจ้าตัวมะยงชิดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยคือ มันเป็นสูตรของขำเนอะ ขำชอบกินแบบ มี texture ของเนื้อมะยงชิดนิดๆนะคะ เราก็จะใช้วิธีหั่นหรือว่าสับมะยงชิดหลังจากที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบทานเป็นแบบเนื้อละเอียดละเอียดหน่อยนึงเนี้ย เพื่อนๆก็เอาไปใส่เครื่องปั่นได้เลยนะคะ จะเป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์หรือเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้นะ อืม คือตัวมะยงชิดเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นและรสสัมผัสของเขาที่เป็นแบบว่าเฉพาะตัวเนาะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ โหอยากเก็บเอาไว้กินนานๆ ก็เลยทำเป็นแยมขึ้นมานะคะ เราจะได้มีไว้ทานได้ นอกฤดูเราก็ยังมีไว้ทานเนาะ
อันนี้มันออกปีละครั้งเองอะเนาะ
ใช่ ออกแค่ปีละครั้ง
ไม่ได้จะหากินได้แบบเรื่อย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็บางปีนะ โอ้โห แพงมาก ราคาสูง เพราะว่าผลผลิตมันน้อยนะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยโชคดีว่าผลผลิตค่อนข้างเยอะนะคะ ราคาก็ยังไม่ได้สูงมากเกินไปนะ นี่นะคะ พอปอกได้อย่างนี้แล้วนะคะ หั่นเลยค่ะ ค่ะ พอเพื่อนๆปอกมะยงชิดเสร็จแล้วนะคะ หั่นเนื้อออกมาแล้วเนี่ย เราก็มา ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใครจะใช้เป็นแบบสับก็ได้นะ แต่ว่าขำใช้เป็นแบบอย่างนี้เนาะ หั่นให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆ เพราะว่าขำอยากได้แยมเป็นแบบมีมีตัวเนื้อมะยงชิดอยู่ด้วยนะ ขำก็เลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขำก็มีส่วนหนึ่งที่ขำปอกเอาไว้แล้วนะคะ สับเอาไว้แล้วเนี่ย ก็เอามารวมกันนะคะ อันนี้ปอกให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเคค่ะ นี่เป็นตัวเนื้อมะยงชิดนะที่ ขำสับเอาไว้แล้วนะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้แล้ว เอามาใส่รวมกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวก็ไปติดตามวิธีทำต่อกันเลยนะคะ ว่าปรุงยังไงนะคะ ถึงจะได้เป็นแยม โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนวิธีการทำนะคะ เพื่อนๆก็เอาเนื้อมะยงชิดที่เพื่อนๆ ปั่นหรือว่าสับไว้แล้วนะคะ เทใส่หม้อที่เราจะใช้กวนแยมนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนก็จะใส่ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้เลยนะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวส่วนผสมแยมของเราจะไหม้นะคะ เพื่อนๆก็กวนเจ้าตัวมะยงชิดไปก่อนนะคะ ให้เขาแบบสุกนิดนึงหรือว่าให้พอเดือดนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงจะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือนะ ตอนนี้ตัวมะยงชิดของเรานะคะ ก็เริ่มเดือดเล็กๆแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาล แล้วก็เกลือได้เลยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็คนทีนี้ต้องเฝ้าเลยนะคะ อย่าไปไหนเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่กวนอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ตัวแยมของเราอาจจะไหม้ได้นะคะ จริงๆถ้ามะยงชิดของเราอะค่ะ รสชาติเขาออกหวานมากอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆชอบเป็นแบบรสชาติออกเปรี้ยวๆนิดๆ เพื่อนๆสามารถบีบมะนาวใส่เพิ่มลงไปได้นะ ใส่น้ำมะนาวเพิ่มได้ ก็จะช่วยให้แบบรสชาติเขาออกเปรี้ยวนิดๆนะคะ สำหรับตัวแยมตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบรสชาติหวานก็เพิ่มน้ำตาลได้อีกนะ เพราะว่าการทำแยมแล้วทำไมต้องใส่น้ำตาลเยอะ น้ำตาลหรือว่าความหวานเนี่ยค่ะ เขาก็จะช่วยในการถนอมอาหารให้กับแยมของเราให้เก็บได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็คนไปเรื่อยๆนะ อาจจะใช้เวลาในการเคี่ยวนิดนึงให้ส่วนผสมเขาแบบจับตัวข้นเป็นแยมนะคะ
คือการตั้งเตานานหรือช้าหรือเร็วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ
ใช่ขึ้นอยู่กับปริมาณ
ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเนื้อผลไม้ด้วยว่าในตัวเนื้อผลไม้ของเราเนี่ยมันมีน้ำของผลไม้เนี่ยอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหน ถ้าน้ำเยอะก็อาจจะต้องใช้เวลาเคี่ยวนานหน่อย
อืม
แต่ถ้า
อืม
ตัวผลไม้ของเราไม่ได้เป็นผลไม้ที่แบบมีน้ำเยอะมากอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เวลาเคี่ยวสั้นลงกว่านี้
อืม อืม
แต่วันนี้คือเราใช้มะยงชิดที่สุกจัดอะ <laughs> น้ำของมะยงชิดก็อาจจะออกมาเยอะนิดนึง ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงในการเคี่ยวตัวแยมผลไม้ตัวนี้นะคะ
เฮ้ย หม้อใหม่เหรอ สวยจัง
ใช่ใช่หม้อใหม่ อันเนี้ยที่ซื้อเพราะว่าสีสันเขาสวยงามนะ
อืม
แล้วก็ใช้กับเตาได้หลายประเภท
อืม
ความหนาของหม้อก็แบบว่าโอ้ดูหนา
อืม
คือมั่นใจได้ว่ามัน ไม่ไหม้แน่ๆนะ เราเลยไปช็อปมาใหม่เพื่อเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่องครัววันว่างที่ติดตามรับชมเราอยู่นะ จะได้แบบเจริญหูเจริญตาเนาะ เออ มีแบบว่าเครื่องใช้ไม้สอยเครื่องครัวที่แบบสวยงามอะไรแบบนี้ มาเลยดีกว่ามา อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
คุ้มมาก
หม้อใบนี้นะคะที่ซื้อมาเพราะว่าสีเขาสวยนะ เป็นสีพาสเทล แล้วก็ดูคุณภาพแล้วโอเคเลยใช้กับเตาได้หลายประเภท จะเห็นได้ว่านี่นะคะ นี่ เห็นไหมอะกล้องเห็นไหม
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้อืม
ตรงนี้ตรงนี้
อืม
อ่า ใช้กับเตาได้หลายประเภทเลย
อ่ามีเตาเตาไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาเซรามิก เตาไฮโดรเจน เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเป็นชุดเครื่องครัวพาสเทลสามชิ้น
ใช่
non-stick ด้วย
ใช่ค่ะ
ยี่ห้อนี้นะจ๊ะ
เพื่อนๆไปตำกันได้
ได้จำได้
ไป F กันได้เลย ก็คือในในกล่องนี้เนี่ยที่ซื้อมาคือเขาจัดเซตมานะ
ต่างหาก
ไม่ได้มีเฉพาะหม้อนะ มีตัวกระทะ แล้วก็มีตัวฝาหม้อที่เป็นแก้วนะคะ ฝาหม้อนะคะ เป็นแบบนี้นี่
นี่ มีด้ามจับ
นี่แบบนี้นะ
ลายไม้เรียบร้อยอืม
อืม แข็งแรงทนทานใช้ได้
ทำให้เราเห็นอาหารข้างในด้วยเวลาทำว่าสุกหรือยังเนาะ
ก็ ใช่ใช่แล้วก็สีสวยด้วยเราก็เลยตัดสินใจซื้อชุดนี้มานะคะ
อืมอืม
บอกก่อนนะอันนี้เราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ
อืม อ๋อนี่เสียตังค์ซื้อเอง
อันนี้นี่คือเสียตังค์ซื้อเองแต่ว่าใช้ดีก็เลยมาบอกต่อแล้วก็สีสีสันสวยงามอย่างที่บอกคือใครที่แบบอยากจะทำช่อง
เออ โอเค อ่า
YouTube หรือว่าใครที่แบบว่าชอบทำครัวแบบว่า โอ้โห มี feeling ที่แบบอารมณ์สุนทรีใช้เครื่องครัวสวยๆในการทำอย่างเงี้ย ก็คือไปซื้อมาได้เลย โอเค
โอเค
ไปทำกันต่อ
แค่นี้นี่ครัวเราก็ทำใหม่ด้วยนะ เอาลูกแก้วออก เอาเครื่องดูดควันอันเก่าออกนะครับ
ใช่
เพื่อจะให้มีพื้นที่ในการทำครัวเยอะขึ้นเนาะ หัวจะได้ไม่ชน แล้วก็ระบายความร้อนได้ดี ก็จะมีการพัฒนาสตูดิโอเราไปเรื่อยๆอืมทีละเล็กทีละน้อย
ทีละเล็กทีละน้อยนะ
ตาม
อืม
ตามระยะเวลาแล้วก็ตามกำลัง
ตามกำลังของเรา ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆสนับสนุนเรานิดนึง
สนับสนุนหน่อยเนาะเออ ครับ
กด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องเราด้วยนะคะ ครัววันว่างนะคะ
อืม
โอเคค่ะ เพื่อนๆตอนนี้นะคะ เวลาก็ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง โอ้
ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้เนาะ
ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อมะยงชิดของเรานะคะ มีปริมาณน้ำอยู่ในเนื้อค่อนข้างพอสมควรเนาะ เราก็เลยใช้เวลากวนนานหน่อย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือ ขำไม่ได้ใส่ผงเจลาตินเออเพื่อที่จะแบบให้เนื้อมันเด้งดึงเนี้ย
อืม
ขำไม่ได้ใส่นะ ขำใส่แค่ตัวผลไม้มะยงชิด
อืม
แล้วก็น้ำตาล แล้วก็เกลือแค่นั้นนะคะ ก็เลยอาจจะใช้เวลาเคี่ยวนานนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ
อืม
อยากแบบมีเนื้อสัมผัสที่มันแบบในตัวแยมมันดึงๆนิดนึง เหมือนแยมที่เราไปซื้อทานทั่วไปอย่างเงี้ย
อืม
เพื่อนๆก็ใส่เจลาตินผสมลงไปได้นะ เออ แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้ใส่มันก็เลยจะนานนิดนึงนะคะ หนึ่งชั่วโมง แต่ว่าแบบว่าได้แยมที่เรียกว่าสดสะอาด เพราะว่าเราทำเองนะคะ เรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปบ้างนะ
อืม
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ แยมของเราก็จริงๆก็คือได้ที่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าอยากให้ได้ข้นกว่านี้อีกนิดนึงก็เคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงได้ แต่ว่าประมาณเท่านี้คำว่าคำพอใจแล้วนะ
อืม
เออ ดูเนื้อ
แล้วเวลามันเย็นตัวลงมันจะหนืดกว่านี้ไหม
ใช่
อ๋อ
เนื้อของเขาก็จะหนืดกว่านี้นะคะ
ก็ถ้าใครจะทำอ่ะต้องเผื่อสองอย่างคือเผื่อเวลากับเผื่อแก๊ส
คือ ใช่
กรุณาลองยกถังแก๊สดูก่อนว่ามีแก๊สนานแค่ไหนอืม
ถูกต้องเลยค่ะ เนื้อของผลไม้ที่ได้นะคะ เนื้อของตัวแยมที่ได้เนี่ย โอ้ ตอนนี้เป็นสีทองเลย สวยงามมาก อาจจะดูรู้สึกเหมือนมันน้ำมันจะแบบยังใสๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพอปล่อยให้เย็นตัวลงนะคะ เขาก็จะข้นขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาเท่านี้พอ ทิ้งไว้ให้อุ่นๆ แล้วก็ใส่แพคเกจจิ้งได้เลยนะคะ หรือใครบอกว่าอยากจะพาสเจอร์ไรซ์ ใส่ตอนร้อนนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวขำลองแพ็คตอนร้อนๆให้ดูดีกว่าเนาะ
อืม
แต่มันก็ดีในแง่ที่แบบมันก็พาสเจอร์ไรซ์ไปได้ในตัวนะคะ แต่ว่าภาชนะของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆต้องเอาไปต้มหรือว่าไปนึ่งเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อให้ภาชนะของเราสะอาดก่อนนะคะ แยมของเราจะได้เก็บเอาไว้บริโภคได้นานๆ สั่นกระดิ่ง
อ่ะเดี๋ยวตักเสร็จเดี๋ยวเราดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องใช้ความพยายามในการตัก เพราะมันร้อนนะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีจ้ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขำก็เอาแยมใส่ขวดโหลเรียบร้อยแล้วนะ บรรจุตอนที่ คือเก็บตอนที่มันยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ใส่ให้เต็มขวด คว่ำขวดลงแบบนี้นะคะ ก็เป็นการฆ่าเชื้อทั้งในขวดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เราจะบอกว่ามีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง คือพอเวลาแยมเย็นแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเก็บใส่ตู้เย็นเพื่อที่จะเก็บเอาไว้ทานได้นานขึ้นนะคะ แล้วเวลาทานเนี่ยตักแบ่งออกมาแต่พอดีนะคะ พอที่เราจะทานในหนึ่งครั้ง ใช้ช้อนสะอาดสะอาดตักแบ่งออกมานะคะ
อืม
แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิม
อืม
การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราเก็บแยมที่เราทำที่เป็นแยมโฮมเมดเนี่ยค่ะ เก็บไว้ทานได้นานขึ้น ส่วนใครจะทำขายก็ได้เหมือนกันนะคะ เมนูนี้ก็ไม่เลวทีเดียวที่จะทำขายนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอช่วงหน้ามะยงชิด แล้วก็ นั่งปอกกันอย่างเมามันนิดนึงนะ เพราะว่ามะยงชิดมันลูกเล็กนะคะ
อืม
แล้วก็แบบอาจจะต้องแบบ
อืม
เอ่อ อะไรนะ มีเพื่อนๆ ญาติพี่น้องมาเออ
เป็นกิจกรรม
เป็นกิจกรรมในครอบครัวมาช่วยกันนั่งปอก แล้วก็ทำด้วยกันนะคะ
อืม
ก็แพ็คใส่ขวดแบบนี้นะคะ ผูกโบสวยๆ ทำแท็กน่ารักน่ารัก
หาขวดเล็กๆอ่าเป็นของฝากก็ได้
ขวดเล็กๆ ใช่ ใช่ เป็นของฝากก็ได้ หรือว่าใครจะทำขายก็ไม่เลวเลยนะเออ
อื ม
ลองดูนะคะ ไหนๆมีแยมแล้วเนาะ เดี๋ยว
อืม
เราปิ้งขนมปังดีกว่า เพราะว่าแยมน่าทานมากเลยในวันนี้
อ๋ออืมอ่าแม่กินก่อนเลย
อืม ดูเนื้อข้างใน
ไหนดูสิบ้าบออย่าทำหน้าอร่อยขนาดนั้นมือสั่นแล้วเวลาถือกล้องอือหือ
อร่อยหอมอ่ะ คือแยมมะยงชิดเขาจะมีความหอมแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆนะ
โอเคกินกินไม่อยู่แล้วปิดคลิปก่อนไหม
อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปทานต่อ
โอเค
งั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ขออนุญาตปิดคลิปก่อนเนอะ ลาไปด้วยความอร่อยอร่อยนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะ
จ้ะ
เป็นกำลังใจให้กับช่องครัววันว่างด้วยนะคะ กด subscribe ให้กับช่องครัววันว่าง
อืม
และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ และไม่พลาดการติดตามชม
จ้ะ
ด้วยการกดกระดิ่ง
กด กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง
กริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะติดตามเรานะคะ
โอเค
เวลาเรามีสูตรหรือว่ามี เอ่อ เมนูใหม่ๆ เข้ามาในช่องนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ดูดินี่ดิน นี่
อืมเฮ้ยอันนี้ของป๊าอย่านะ
บาย
โอเคบ๊ายบายครับแล้วพบกันคลิปหน้าจ้า
จ้า บ๊ายบายจ้า